โดยพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้ก็ มีแนวมาฝากไอ้โม่ได้พี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะ ซื้อแนวแต่งหน้ามาฝากเจ้า จังใดเจ้าเคยแต่งอยู่บ่
เคยแต่ง
เคยแล้วตั้งแต่มาคือว่าบ่เคยเห็นจักเถื่อ <laughs> เป็นจังใดอยู่ในเฮือนก็มีอยู่บ่แนวแต่งหน้าเจ้า
บ่ได้สู่แต่ง มีแต่มันเสียหมด
แบบว่าเราบ่ได้ใช้อีหยังแล้วมันก็เสียไปเบิดแล้วเนาะ
นี่
เอาไอ้โม่เดี๋ยวลองใส่เบิ่งว่าเป็นจังใด
เออ
ทาให้เบิ่งเลยได้นี่มาพี่มนต์ออกทาเลย มีลิปสติกนำด้วยค่ะ เป็นอันพรพี่น้องไอ้เนาะอันนี้ ใส่เล่นร้ายนี่ ยังบ่ออกสับได้พี่น้องไอ้เนาะ ให้เพิ่นแต่งหน้าให้เบิ่ง โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อโดยมาพบพ่อน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะยังอยู่ เฮือนไอโมเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยโดย มื้อนี้กะมาหาไอโมเพิ่นคือเก่าพี่น้องโดยกะเนาะตอนมากะแวะเซเว่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ไอโมเพิ่นกะตั้งแต่มาหาพี่น้องเนาะบ่เคยเห็นเพิ่นแต่งหน้าจักเทื่อ แบบว่าเพิ่นกะมีแต่น้องลาตี้เคยซื้อหวีไปให้เพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ มีแต่หวีหั่นแหละบ่ค่อยเห็นเนาะ แล้วก็บ่ค่อยเห็นไอ้โมเพิ่นแต่งหน้านำพี่น้องไอ้น้องลาตี้ก็เลยแวะเซเว่นเนาะซื้ออันแป้งแล้วก็ลิปสติกแล้วก็มีอันพรเนาะกับพรทาหน้าธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย แบบว่าพอให้เพิ่นได้ทาหั่นแหละจักเพิ่นสิทาหรือบ่เนาะจะเป็นแป้งพี่น้องอันนี้ โดยก็เลยลองซื้อมาให้เอื้อยเพิ่นหั้นนะ ก็มีลิปสติกเนาะ ใหม่ๆเลยพี่น้องก็ซื้อมาใหม่เนาะแวะเซเว่น โดยอันนี้ก็จะเป็นพรเนาะ อาจจะพรอะไรเพิ่นเอิ้นหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะ สองซองซื้อมาให้เอื้อยเพิ่น โดยก็เดี๋ยวสิลองให้เอื้อยเพิ่นทาให้เบิ่งพี่น้องว่าเป็นจังใด ย่านว่าทางเอื้อยเพิ่นบ่เคยทาพี่น้องตั้งแต่มาก็บ่ค่อยเห็นหั้นนะ เนาะเอาพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปหาไอ้โมเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่เฮ็ดหยังตอนนี้เนาะ โดยพี่น้องครับผม บรรยากาศก็แดดคักเด้อมื้อนี้แต่ก็เย็นอยู่เนาะ โดยเอาสบายดีเอโม
สบายดี
โดย น้องมนสบายดีดู สบายดี <laughs> กัดถอเห็นยังอ่ะนะ เบิ่งตั้งกล้องกันแป๊บหนึง โดยพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้ก็ มีแนวมาฝากไอ้โมได้พี่น้องไอ้มื้อนี้เนาะ ซื้อแนวแต่งหน้ามาฝากเจ้า จังใดเจ้าเคยแต่งอยู่บ่
เคยแต่ง
เคยแล้วตั้งแต่มาคือว่าบ่เคยเห็นจักเถื่อ <laughs> เป็นจังใดอยู่ในเฮือนก็มีอยู่บ่แนวแต่งหน้าเจ้า
บ่ได้สู่แต่ง มีแต่มันเสียหมด
แบบว่าเราบ่ได้ใช้อีหยังแล้วมันก็เสียไปเบิดแล้วเนาะ
นี่
เอาไอ้โมเดี๋ยวลองใส่เบิ่งว่าเป็นจังใด
เออ
ทาให้เบิ่งเลยได้นี่มาพี่มน มาพี่ก่อน
คือมีเรื่อง
เอาให้เพิ่นลิ้นนำก็ได้อ่ะ ลิ้นแป้งก็ได้อ่ะ จักว่าเอ้ยอันเปิดบ่จักอันนะ บีบรถเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งให้ดอกทาเลย มีลิปสติกนำด้วยค่ะ เป็นอันพรพี่น้องไอ้เนาะอันนี้ ใส่เล่นร้ายนี่ ยังบ่ออกสับ <laughs> ส่วนหลายเจ้าเคยใส่อันเป็นแบบใดอะโม
เป็นกับเนี่ย
กะลิเย่บ่หรือว่าจังใด ใส่อันนี้แล้วก็เอาแป้งอันใส่ทั้งเทิงเพราะว่ามันจังมันสิมีสีสันขึ้นหน่อยนึงพี่น้องเนาะมันก็บ่ได้ถือว่าขาวดอก มื้อนี้ให้เอิ้นโมเพิ่นแต่งหน้าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ให้เพิ่นแต่งหน้าให้เบิ่ง บัดนี้ใส่แป้งอันนี้ จักแป้งอีหยังได้พี่น้องเนาะอันนี้กลิ่นหอมหอม มันส่งสิติดเนื้ออยู่ แต่ว่าหน้าเพิ่นน่ะบ่มีสิวพี่น้องบ่คือวัยรุ่นเฮาน่ะเต็มหน้า แต่เก่านั้นเคยมีอยู่บ่โมสิวเจ้า
มีตุ่มเดียว
บ่ค่อยบ่เคยมีเนาะ เฮาเพิ่นว่าใช้อิหยังก็บ่ดี จักเพิ่นเอิ้นแป้งอิหยังอันนี้ ทาฮอดคอโลด <laughs> มันหล่นบ่เลยบ่จัก ใส่อีกทางนี้นะยังบ่มีกันนะผากจ้ะนะ อย่าลิ้นตัวนี้แหละ
อ๋อบ่มีแหวนเลย
เนาะแหวนบ่มีแต่หัวไปนั่นก็อันนั้นเอามาแล้วซื้อมานำกันแหละของเครื่องแต่งหน้าเนาะ ลูกสาวก็อยากแต่งนำแม่แล้ว <laughs> รูปหม่องอันดังจ้ะนะ ให้เทิงนะเค <laughs> ลูกสาวก็ได้ น้องม่อนนั่งดีๆล่ะนั่งดีๆ ขาวแล้วพี่น้องบัดนี้ เกลี้ยงแล้ว มีบ่แหวนนะ เอาโทรศัพท์เบิ่งพี่น้องบ่มั่นใจ <laughs> ใส่ลิปสติกนี่มันจังว่าคือว่าทาแต่งหน้านี่
เออ
เบิ่งกล้องบ่เอากล้องเบิ่งบ่ ยังบ่ทั่วบ่ลองลูบเบิ่งหลายทางหน้าผากจ้ะนะ งามแล้วงามแล้ว เอาโมใส่สติ๊กบัดนี้ยังบ่พอซ้ำ เป็นสีส้มอะไรพี่น้องเจ้าผู้สิเอ่ยว่าสีส้มหรือสีแดงเนาะ ได้บ่ ลูกสาวก็อยากทาน้ำแน่ๆแล้วนี่ <laughs> อยากทาน้ำแม่เลย ได้แล้วบ่ นี่สวยแล้วพี่น้องวันนี้งามแล้วงามแล้ว วิ่งคิวบ่เป็นหยังดอกปิ่นมาด้วยโม โอ้ยงามแล้วพี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย ซูมคักๆงามคือผู้สาวแล้ว <laughs> คิ้วเพิ่นนี่บ่แต้มก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นมีคิ้วแล้ว เลย เก็บมีไว้อันแต่งอีกน้องเอ้ยก็มีครบแล้วทั้งอันพรแล้วก็แป้งลิปสติก อันน้องมนต์เพิ่นได้ดึกลงกินทงยางนะ ใส่ตัวนั้นก็ได้ น้ำนม
มันปะอยู่
ลูกสาวก็ได้ งามแล้วบ่เบิ่งก็ได้แล้วงามแหละ
ยังผมอยู่นะ
<laughs> มีแต่ผมหมดแล้วบ่ได้มีแนวหวีเนาะ เพิ่นลืมหวีพี่น้องลืมเอาหวีมาว่ะ ลูกสาวเพิ่นกันพี่น้องไอ้นุ่งส่งแล้วเพราะว่าให้เพิ่นนุ่งส่งกินนี่เนาะ ใส่แต่แพมเพิร์ส หอยเป็นสูงๆอ่ะหมอยเพิ่นจังบ่เก็บเอา
อันนี้นี่
<laughs> เห็นอันนี้เลยอยากจับมาได้เพิ่นนี่เนาะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะสวยมาแล้วก็เริ่มฮ้อนหน่อยโมเนาะตอนเช้านะว่าบ่แดดพี่น้อง ออกมามองแจ้งเพิ่นแห้งขาวบาดนี้ ขาวแล้ว <laughs> บ่ได้เจ้าบ่ได้แต่งหน้ามานี่ด้นบ่ไอ้โม
หลายปีแล้วบ่ได้แต่ง
นี่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแบบว่าเฮามาหาเจ้าบ่ได้กาบ่เคยเห็นว่าเพิ่นแต่งหน้าหั้นนะ ก็เลยว่าลองอยากให้แต่งไผอีกแล้วโทรมานะ <laughs> ไอ้ล่ะเพิ่นโทรมาบ่
โด
โดย ตอนละครัวเพิ่นก็อาจจะมาส่งมื้อนี้นะคะว่าเนาะ
โด
เอ้าเฮาคิดว่าอันนี้มันคือว่าย้ายมาว่ามันอยู่หม้องนี้แต่เก่า <laughs> เสาอันเฮือนเพิ่นนี่แหละ บรรยากาศมื้อนี้ก็ร้อนอบอ้าวคักเลย มื้อนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นมาก็อาจจะมาแต่อันพังลักหัวหั้นแหล้วเนาะเพราะว่ากระต๊อบเพิ่นนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเนาะก็มีแต่ย่างแต่ลักหัว กับเฮ็ดหยังอีกวะนี่เอิ้มโม
ตะนาง
อ๋อตะนางก็มีบ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ <laughs> ถามไอ้โมนี่พี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ฮู้คือกันถามกันสองคนโอ้ยคิดว่าเพิ่นซื้อตะนางมาแล้วว่ะ <laughs> ตะนาง ก็หน่อไม้อันเจ้านะอันทั้งไอ้ลาเพิ่นเอามาน่ะจะได้สองอันบ่ไอ้โม
ได้สาม
สามบ่จะปลูกในไสนี่
อันนาให้เอื้อชนอันหนึ่งเด้
อืมเพิ่นปลูกแม่นอยู่ทางนี้พี่น้องเด้เนาะผู้ ต่อหนึ่งแล้วก็ทางนั้นอีก บ่เพิ่นปลูกแม่นทางแคมป์หัวหั้นนะ เวลามันขึ้นแล้วมันจะเป็นกอใหญ่เนาะโมเนาะกอหน่อไม้อันนี้นะบ่คือกอหน่อไม้เลี้ยงน้องเด้
โด
มันเป็นกอใหญ่ซ้ำ ระวังแต่เพิ่นตกหั้นแหล้วอันนี้เอ้าอันนี้เพิ่นคือตอกให้บ่เบิดหรือว่ายังสิตอกอีกบ่
อืม
อืมไม่เบิดบ่ ย้านแต่น้องมนต์ตกหั้นแหละอันนี้
โอ้ย
อืม
เอา เอา เอาไก่ถึกคอดเอาไก่ถึกคอด เอาไก่ถึกคอด
เดี๋ยวสิมาเลาะเบิ่งอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่ง
เอาไก่ถึกคอด
หน้าหัวเพิ่น
เอาไก่ถึกคอด
อืม
เอาไก่ถึกคอด
อึบ
ไก่ถึกคอด
รถเพิ่นก็จอดแม่นอยู่ใกล้ๆเนาะจอดแม่นอยู่โฮมโบกพู
ไก่ถึกคอด
เพิ่นเทว่านี่พี่น้องเนาะหัวเพิ่นนี่ก็ เทแล้วก็ทางตั้งนำ
ไก่ถึกคอดบัดถู
ก็ยังบ่แล้วเนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันมาส่งพี่น้องว่านี่มันก็อัน เช้าเบิดก่อนหั้นนะ <laughs> คนเฮ็ดก็หลายคนเนาะซอยกันพี่น้องเอ้ยทั้งเด็กน้อยแล้วก็ผู้ใหญ่ ถ้าว่าอีกมื้อนี้ก็ถ้าว่าเพิ่นมาก็ต้องสิแล้วเนาะเช้ามาส่งไว้หั้นนะ โดย มื้อนี้ก็มาคนเดียวพี่น้องเอ้ยน้องอาตีก็เนาะมาตอนสวยๆนี่แหละ ยังบ่มีไผมามื้อนี้ สะอ้อนแต่น้ำเพิ่นนี่แหละ โอ้ ออกง่ายๆพี่น้องเนาะ แบบอันนั้นมือเดียวได้นี่นะ ม่อนอันเพิ่นนะ บรรยากาศก็สวยเข้ามาแล้วก็แดด โดยเนาะก็ไปเลาะเบิ่งเสาหัวเพิ่นเฮ็ดพี่น้องไอ้คักแห้งแล้วเฮาว่าเนาะตั้งแต่วานนี้เลย เพราะว่าวานนี้ก็เพิ่นก็เฮ็ดจักคนก็พังแล้วหัววานนี้
สี่คน
สี่คน มีน้องเพชรแล้วก็อันชื่อหยังก็อันน่ะ
กี่
อ๋อโดยแล้วก็มีทางอ้ายโฮยบ่ อ้ายละน้อยพี่น้องเอ้ย มาพังช่วยกัน อันนี้นะมองลูกเจ้าอันอยู่บ่
หนึ่ง
<laughs> พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะเดี๋ยวมองลูกนั่งอันนี้ลูกยืนเพิ่นเวลาแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปะแม่นว่านนี่ก็บ่อยู่ให้ หงายตีนปังงางแท้เอาตีนเพิ่นลงดูนะ บรรยากาศร้อนเนาะนอนอยู่ในเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยทรงสิร้อนคัก อ้าวบัดอันทางนี้นะอยู่ในอันนี้ดินไผใส่อะโมผ่านดินเจ้านี่
นี่น้องเตี้ย
ดินไผเกาะ
นี่น้องเตี้ย
อันดินน้องเตี้ยบ่โอ้ใกล้เจ้าแท้อันนี้ <laughs> เบิดข้างนี้เลยบ่ ดินน้องเตี้ยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าซื้อพร้อมกันกับเจ้าเนาะอะโมเนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันมาเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยซื้อแล้วก็ยังบ่ทันมา บรรยากาศลมนี่หาวนอนและบ่มีหมู่อยู่อันเว้านำแฮงอันนั้นแหละเนาะ <laughs> มื้อใดเงียบๆพี่น้องเนาะเพิ่นบ่มีไผมาหลิ้นนำ มื้อนี้ก็มาหาเอื้อยโมแล้วก็เลยคิดไปคิดมาว่าเออโมเพิ่นนี่บ่เคยแต่งหน้าได้ว่าเบิ่งสิลองซื้อ <laughs> เครื่องแต่งหน้าไปฝากเพิ่นก่อนว่า ซื้อในห้าง พลสินนี่แหละพี่น้องเป็นเซเว่นเนาะเพิ่นเฮ็ดจะเคยเข้าอยู่บ่โม
ออกไปซื้อก็แล้ว
โดย เซเว่น แต่ว่าก็ใครแต่แถวนี้มันมีหม้องซื้อหน่อยโมเนาะ
อืม
ออกไปนอกนี่ก็สิมีแบบเพิ่นขายของอยู่ของกินพี่น้องเนาะหลาย ตลาดแลงมื้อวันพุธแม่นบ่ อาหารมีหลายอย่างเนาะ มื้อนี้ก็มายังเงียบเหงาพี่น้องวานนี้ก็หลายคนเนาะ ทั้ง ผู้หญิงวานนี้ไผเอาโมมาน่ะ ฮู้เจ้าฮู้อยู่บ่
หมู่เขาสองคน
หมู่เพิ่น เฮาเพิ่นว่าบ่เคยเห็นก็เลยบ่ฮู้ มาพังลักหัวซอยกัน ต้นสวยหั้นได้ยังกินเจ้าน่ะมื้อนี้
ยังบ่ทันออกไป
ยังบ่ทันออกไป
มันยังแดดอยู่
เดี๋ยวก็ตอนนั้นสิกินก็ต้องออกไปซื้ออีกแล้วเนาะ
อืม
ยามสวยนี่ก็มีแต่แนวกินสุกพี่น้องในห้างเพิ่นก็เนาะ
รถก็จอดอยู่
โดยเดี๋ยวคือจอไปไกลแท้
เพราะมันแดดเดียวไป
บ่เป็นหยังที่เนาะอยู่พุ่นก็ย้านว่าหั้นแหละ เลยเลี้ยวไปว่าบ่แนมบ่เห็นรถ <laughs> เอามาจอดทางข้างอันนี้ก็ได้ค่ะวะ ระวังเด้อเล็กตะปูหลายแท้นี่เด้ ระวังเล็กตะปูแทงตีนรถเอาแหละ ไอ้พามีบ่แม่นบ่ เอาอันนี้นะเป็นประตูบ่ไอ้โมแม่นบ่ อ๋อประตูอัดเนาะ เวลายามกลางคืนก็อัดอยู่ในเนาะสายมันเข้าในอ๋อ
เอ๊ะ ตัวหมัก เอามาคือ
มันเป็นอันนี้เลย
แหนนแท้
แม่นบ่
แหนนแท้นี่
แน่นแล้วมันมัดกับอันนี้
แหนนแท้
<laughs> นี่มัดกับอันนี้ มัดอันเชือกอันนี้มัดใส่ต้นเสา เอาเวลาจะนอนยามกลางคืนน่ะจะเอาเสื้อไปมัดอยู่ในบ่ ตัวหัวมัน สบายดีไอ้พอมีเพิ่นมาแล้วพี่น้องเนาะปุ๊ <laughs> จอดอยู่นี่เนาะยามเว้นมันแดดรถนะ มื้อนี้อาจจะพังลักหัวบ่จักเนาะ เวลาโทรมาหาเจ้าเพิ่นถามลักหัวบ่
อืมถามว่า <coughs> แล้วกว่ามาแล้วบ่
เพิ่นอาจจะมาส่งสวยๆเนาะเพราะว่า เห็นเพิ่นเคยมาส่งยามสวยพี่น้อง <laughs> น้องมนต์เพิ่นกินนมพี่น้องเอ้ยกินด้นๆอันนี้
บ่นอน
บ่หลับเลย โอ้ หลับไวแท้กินนี่ยังตีงอยู่ ยามเว้นนี่เพิ่นนอนด้นบ่ไอ้โม
นอน
เฮาเว้าแบบนี้เพิ่นบ่ตื่นบ่จักเนาะตื่นบ่จัก บ่
ว่าเสียงตุกของดัง
อืม หลับดีแท้ซะ
น้องกุจีน
เลย หลับแล้วพี่น้องกี้นี้ยังอันปากอยู่ เอาหัวเพิ่นขึ้นก็ได้เดี๋ยวหัวเพิ่นอันนั้น
หันใจหายใจ
ลูกสาวเพิ่นหลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนอน หลับไว เวลาให้เพิ่นนอนนั่นเจ้าสิไปปลงอยู่ไสคือบ่มานอนอยู่นี่บ่
อยู่พุ่นละ
อยู่นี่บ่ได้เนาะ ปลงในหันแล้วจังเย็นแน่
อืม
สวยไปผู้แลฮ้อนเนาะนี่ยัง
ลมพัดมาพุ่นละ
โดยยังเช้าอยู่ มื้อนี้เอื้อยโมมาแบบแปลกเด้อพี่น้องเนาะไผมานี่เพิ่นสิตื่นแล้วเพิ่นมาถ่ายคลิป <laughs> มื้อนี้คือซบแดงแท้ว่ะ โดย ลองให้เพิ่นทาเบิ่งพี่น้องเนาะมาก็เลย แวะซื้อเครื่องแต่งหน้ามาฝากเพิ่นเนาะ เอาไอ้โมก็เอาลูกนอนซะพี่น้องเอ้ยนอนเลย โดยเอาสบายดีเด้อโมเด้อ
สบายดี
โดยพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็น้องอาตีก็แวะมาหาไอ้โมเพิ่นคือเก่าเนาะโดยมาก็เลยซื้อเครื่องแต่งหน้ามาฝากไอ้โมเพิ่นพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้ก็ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี